Let's go.
สวัสดีในตอนเที่ยงค่ะ ของวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2567 ทุกคน วันนี้ปิ่นพักกลางวันค่ะ แว้นมอเตอร์ไซค์ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาร้านนี้ทุกคน ขาหมูโกอ๊อด ปิ่นมาบ่อยมากนะทุกคนหลังๆอ่ะ พักกลางวันก็มาหาทานกินข้าวขาหมูที่นี่ค่ะ แต่ไม่เคยทำรีวิวเลยนะ เพราะว่าเรามาชั่วโมงเร่งด่วนใช่ไหม พักกลางวันเรามีแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะ แต่ปิ่นทนไม่ไหวแล้วทุกคนมาหลายครั้งเกิน วันนี้เลยแบบรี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 บอยากจะทำรีวิวอวดเพื่อนๆทุกคน เพราะตอนนี้มันกลายเป็นที่หนึ่งในดวงใจของปิ่นแล้วร้านขาหมูโกอ๊อดถนนบางกอกนะทุกคนนะ นี่ขาหมูโกอ๊อดหน้าวัดเทพเจ้าเก่าเขามีห้องแอร์ด้วยนะ ปิ่นชอบมานั่งห้องนี้แต่ว่า คล้ายๆกับเขากำลังเตรียมห้องจะถ่ายทำอะไรสักอย่างทุกคน ไม่เป็นไรเราย้ายมาตรงนี้ทุกคนมันมีห้องแอร์2ห้องมาค่ะ ห้องแรกห้องใหญ่เลย มาถึงโต๊ะก็นี่ค่ะ เขาจะวางขนมไว้ให้เรา แล้วก็รีบดูเมนูกันเถอะทุกคน เพราะว่าปิ่นมีเวลาแค่1ชั่วโมงไปกลับก็เกือบ15นาทีแล้วอะแล้วก็ขอเวลารีวิวเมนูอาหารให้ทุกคนดูก่อนเผื่อว่าใครจะตามปิ่นมาใช่ไหม จะได้ดูก่อนว่าเขามีอะไรขายบ้าง ทุกคนดูดิห่อหมกปลาก็มีอ่ะขนมกินเล่นค่ะหน้านี้หน้านี้ แล้วก็อาหารเช้า Good Morning ก็มีนะ New York Morning ทุกคนชุดอาหารเช้าโบราณก็มี ชุดไข่กระทะก็มีหม้อไฟโกอ๊อดทุกคน อันนี้น่าสนมากเลยปิ่นยังไม่เคยสั่งกินนะ เพราะว่าเราพักกลางวันใช่ไหม ชั่วโมงเร่งด่วนของเราต้องอาหารจานเดียวเท่านั้นทุกคน แล้วทุกคนดูดิมันมีข้าวด้วยอะแล้วก็โกอ๊อดจานด่วนเป็นกับข้าวก็มีนะอุ้ยทุกคนดูดิไข่พะโล้ฟองละ15 บาทมันถงมันโถอะไรก็มีก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาครบเครื่องทุกคนอุ้ยเลือกเส้นได้เยอะแยะมากมาย มีข้าวสวยมีแห้งน้ำข้นน้ำใส อาหารตามสั่งก็มีเป็นเมนูเส้นเมนูไข่ทุกคนดูดิอุ้ยตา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 ยมาแล้วก็ขนมหวานไทยก็มีทุกคนดิขนมใส่ไส้นี่มาจากตู้กับข้าวนะ ขนมถ้วยก็มาจากตู้กับข้าวพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนก็มี แล้วก็ถ้าใครเช็คอินนะรับฟรีผลไม้สดตามฤดูกาลด้วยแหละทุกคน แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงวู้ดูดิชุดเล็ก 79 เนื้อมะม่วง 69 ชุดใหญ่ 129 ทุกคน มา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 แล้ว ปิ่นวันนี้มากันกี่คนเอ่ย 1 2 3 5 คนทุกคน แต่ว่าอีก 3 คนยังไม่มาแว้นมอเตอร์ไซค์ตามหลังเรามา ทุกคนตอนนี้เราอยู่กัน 2 คนมามามาระหว่างรออาหารเรามาสำรวจก่อนขนมถ้วย คู่ละ10 บาทนะทุกคน แล้วทุกคนเมนูมาแล้วข้าวขาหมูอุ้ยทุกคนขวัญใจเด็กอ้วนดูดิขาหมูช่ำๆเนื้อหนัง ทุกคนจานมันเริ่มเทิ่มเลยอะแต่มันไม่ใช่ของปิ่นนะอันเนี้ยของเพื่อนค่ะมาพร้อมน้ำซุปแล้วก็พริกกระเทียมแต่ว่าต้นหอมผักชีเขาไม่เคยให้มานะแต่เราขอได้ค่ะแล้วก็ทุกคนมาดูของปิ่นก๋วยจั๊บสุดยอดคำว่าสุดยอดของปิ่นก็คือมันหอมหอมทุกคนหอมมากแล้วก็กระเทียมเจียวมันนะแบบ กุนอยู่ในจมูกปิ่นอะปิ่นอยากหม่ำแล้วทุกคนไม่อยากรีวิวแล้วเนี่ยแต่ไหนๆก็ทำรีวิวมาถึงตอนนี้แล้วต้องอดใจทุกคนอดใจอดใจมือหนึ่งถือกล้องค่ะมือหนึ่งถือช้อน ตักขึ้นมาแล้วอยากจะใส่ปากเลยทุกคนแต่มันชนกล้องไง เนี่ยแล้วดูน้ำมันนะดูน้ำมัน หอมละมุนที่สุดเลย จมูกปิ่นตอนนี้นี่แบบเบลอไปหมดแล้วทุกคนปิ่นอยากหม่ำแล้วอ่ะดูดิทุกคนดูดิ สุดยอดปิ่นทนไม่ไหวแล้วเร็วๆเร็วๆแล้วก็ของเพื่อนมาพอดีมะหมี่เป็ดทุกคนแล้วก็ใส่มะระมาด้วยนะมันก็หอมเหมือนกันทุกคนหรือว่าปิ่นหิวมันหอมไปหมดเลยซ้ายขวาซ้ายขวาตอนนี้ปิ่นอยู่ท่ามกลางอาหารเหมือนปิ่นอยู่บนสวรรค์ เลยอะทุกคนดูดิแล้วก็เนื้อหูอยากกินของเพื่อนอุ้ยติดหนังติดหนังอยากกินน่ะเดี๋ยวปิ่นจะชิมของเพื่อนอยากชิมเส้นมันด้วยอ่ะทุกคนดูดิ แล้วปิ่นอะไรรู้ไหมปิ่นต้องสั่งข้าวเปล่ามาทุกคนเพื่อนเอามาซดกับน้ำก๋วยจั๊บเนี่ยทุกคนดูดิอุ้ยตายแล้วแล้วปิ่นเพิ่งเห็นค่ะเขามีน้ำพริกน้ำปลาด้วยเดี๋ยวมาคราวหน้าปิ่นจะสั่งอาหารตามสั่งเพราะปิ่นอยากกินน้ำพริกน้ำปลาแต่ตอนนี้นี่ของปิ่นหลังจากปรุงแล้วทุกคน เห็นไหมแดงฉ่ำดูช้อนดูส้อมปิ่นดิโอ้โห ตายแล้วแล้ว ปิ่นไม่ ยังไงอะปิ่นใจปิ่นอยู่ของเพื่อนเนี่ยทุกคนของตัวเองก็มีนะแต่ใจอะไปดูของเพื่อนแล้วนี่ของเพื่อนปิ่นอีกคนนึงค่ะเส้นเล็กต้มยำทุกคนดูดิเขาใส่กระเทียมมาแบบฉ่ำๆอ่ะปิ่นเป็นคนชอบด้วยโอ้โหเพื่อนอุ้ยดูไส้ของเพื่อนนี่โหอยากกินของเพื่อนอีกแล้วของทุกคนนะดูดิของปิ่นก็อยากกินของเพื่อนก็อยากกินเดี๋ยวปิ่นจะชิมให้หมดทุกคนเลยดูดิแล้วเพื่อนบีบมะนาวโอ้โห จานมันเริ่มท่ำเลยนะทุกคนนะไม่ชิ้นเล็กๆนะเนี่ยดูดิดูดิ ไส้โอ้โหขอกินด้วยได้ไหม ทุกคนดูดิเยอะนะดูดิดูดิโอ้โห ดูเพื่อนปิ่นหอมมะนาวด้วยเพราะมันต้มยำอ่ะทุกคน แล้วมาดูของเพื่อนปิ่นอีกคนนึงค่ะเส้นเล็กแห้งต้มยำเหมือนกันทุกคนอุ้ย เส้นเล็กแห้งก็อีกอารมณ์นึงทุกคนดูดิมันมาพร้อมกับน้ำซุปร้อนๆปิ่นเป็นคนชอบน้ำซุปด้วยดิแล้วแห้งต้มยำของเขาไม่ใช่ว่าแห้งแบบแห้งสนิทนะทุกคนแห้งแบบมีน้ำขลุกขลิกอ้าวแล้วดูวิธีบีบมะนาวของเพื่อนปิ่นสุดยอดแล้วปิ่นบอกว่าปิ่นพักกลางวันใช่ไหมมัมแป๊บเดียวเองเราต้องรีบกลับไปทำงานแล้วทุกคนแล้วปิ่นจะบอกว่าทานเสร็จทุกคนต้องมารอชำระเงินตรงนี้นะแล้วก็จำโต๊ะไว้ค่ะแล้วก็รอคิวชำระเงินทุกคนปิ่นอยู่โต๊ะ9ใช่ไหมขาหมูโกอ๊อดหน้าวัดเทพเจ้าเก่าสาขา2ทุกคนดูราคาค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมาละ79ก๋วยเตี๋ยวรวมหมู69แล้วก็อะไรอะเกี๊ยวกรอบห่อหมูกลับบ้านชาน้ำเปล่าอะไรพวกนี้ทุกคนรวมกัน5คนนะแล้วก็มีของกลับบ้านด้วยเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ยไหนขอดูยอดหน่อย623 บาททุกคนโอเคนะไปก่อนแล้วค่ะ